กูฟันเราตอนล่างนี้เอาเชี่ย เฮ้ยเชี่ยแก๊งนี่มันแก๊งหุ่นเอสพีทั้งนั้นเลยนี่หว่าเปิดตีแล้วมันเปิดตีแล้ว โอเคตีมันตีโอเค โกรธโหนว่าจะได้ไม่ได้อ่ะ อย่าไปเลยอยู่จัง
ここから出ていけ。でも街は繰り返す。今ここにある世界をけるな。パスタが人を切ない不千円。
เอาละไอพวกเงียน Unicorn ทั้งหลายก็จะมาสอนใช้ skill และพร้อมกับ combo นั่นก็คือกันดั้ม Unicorn หรือคือกันดั้มจากซีรีส์อาร์เซเลนทุย กันดั้มจากซีรีส์ Unicorn นั่นเองครับก็คือกันดั้มตัวนี้นี่มีประวัตินะครับผมจะเล่าประวัติมันคร่าวๆแล้วกันนะครับนั่นก็คือกันดั้ม Unicorn นั้นเป็น mobile suit ตัวเดียวนั้นที่มี Psycho Frame รอบตัวครับ Psycho Frame คืออะไร Psycho Frame ก็คืออาวุธเนี่ยมันเป็นแร่ชนิดหนึ่งใช้ของเราพวกหุ่นยนต์ที่ต้องใช้ funnel นี่ครับมันสามารถใช้ควบคุมระยะอาวุธระยะไกลได้แต่หุ่นตัวนี้เนี่ยไม่มี funnel แต่ดันใช้ Psycho Frame รอบตัวครับซึ่งหุ่นนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาทำเพื่อไว้ฆ่า Newtype นี่เองหรือก็คือสลับฆ่า Newtype ครับเป็นความเป็นจริงเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีกุญแจของว่ากล่องบัสมานะครับหรือคือกล่องที่ยังเป็นความลับในของโลก เลยมีการชิงกันแย่งกันหากล่องมันได้โดยต้องใช้ Unicorn นั่นเองคือประวัติมันก็คร่าวประมาณนี้ครับคนขับมันก็คือบานาสลิงครับบานาสลิงเป็น Newtype Perfect Newtype หรือก็คือ Newtype ที่มีความสามารถทุกๆอย่างนะครับแม้กระทั่งเรียนรู้เวลาก่อนคนอื่นไม่ก็ แบบประเภทหัวไวแล้วก็แบบสามารถสื่อสารทางจิตได้นะครับหรือก็คือเขามีทุกอย่างแหละเอาง่ายเขาเป็นได้ทุกอย่างที่เธอบอกแล้ว ถ้าผิดประการใดเดี๋ยวขออภัยในเองครับก็จะมาสอนใช้ skill นะครับเรามาดูการบินก่อนนะครับ ก็จะบินเป็นแนวนี้เองครับ ความเร็วก็ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปครับเรามาดูการยิงนะเองครับ จะยิงบีแมกนัมนั่นเองครับหรือคือปืนใหญ่นั่นเองครับใช้สำหรับของ Unicorn เท่านั้นคือถ้าหุ่นตัวอื่นใช้เนี่ยแขนพังแน่ครับมีแต่ Unicorn ตัวเดียวนั่นที่ใช้งานได้แล้วแขนไม่พังนั่นเองครับ เวลายิงเนี่ย สามารถ reload กระสุนได้ครับหรือคือเราไม่จำเป็นต้องแบบรอกระสุนโหลดมานะครับก็คือยิงยิงยิงเลยยิงจนหมดแม็ก แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะ reload ให้นะครับถ้าเป็นหุ่นตัวอื่นคือเราต้องรอกระสุนมาก็จะประมาณนี้ครับ เอาไว้สำหรับยิงสอยรัวๆเลยประมาณนี้ก็ถือว่าเราจะยิงได้หลายนัดนั่นเองครับเรามาดูท่าฟันกันนะครับ ฟันปกติ จะเป็นการต่อยและเอามีดฟันนี่เองครับต่อไปครับฟันข้าง คราวนี้คือจะเป็นเตะแล้วก็คือต่อยเหมือนเดิมแหละแล้วก็เตะนั่นครับแดดฟัน นี่ก็คือ ทุ่มไปหน้าเองครับเราเอาโล่เนี่ย ไป เหมือนเอาโล่เนี่ยไปชนใส่ศัตรูนี่เองครับ ต่อมาครับ skill แรกครับ เป็นการเอาบาซูก้ายิงใส่ศัตรูนี่เองครับหรือคือ บาซูก้า แต่ถ้าเป็นภาคของ Next Part ไม่ก็ Extreme เนี่ย มันจะเป็นบาซูก้า shotgun นี่ครับหรือคือถ้าแปลกใจคือบาซูก้า shotgun คืออะไรเป็นบาซูก้าแบบยิงออกมาแล้วมันจะคล้ายๆเหมือน shotgun แต่อันนี้คือแบบ เป็นหัวกระสุนโง่ๆยิงไปใส่ศัตรูเฉยๆเฮียมันก็คือคนที่เล่น part Next Part นี่ก็แบบมันอาจจะเล่นยากแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับบาซูก้าเนี่ยเราสามารถยิงแบบนี้ได้ครับยิงเหมือนตัวได้ยิงเหมือนตัวได้แต่ข้อดีก็คือยิงเหมือนตัวได้ครับจะไม่เหมือนใน part คือจะแบบใน part จะยิงแบบงี้แบบโง่ๆไปแต่ว่ากระสุนมันเนี่ยมันจะแบบเป็นกระสุนแตกออกมานี่ครับแต่ภาคนี้เนี่ยเราสามารถยิงแล้วหมุนตัวได้ โดยการยิงหมุนตัวก็คือเราต้องแบบเอาอนาล็อกไปด้านซ้ายด้านขวาก็ได้ มันก็จะยิงเหมือนตัวก็ประมาณนี้ อย่างนี้ก็ได้หรืออย่างนี้ได้ มันก็จะหมุน โอเคครับต่อไปก็ด้านหลังครับด้านหลัง ก็จะเป็นการยิง Gatling Beam นั่นเองครับ และระหว่างที่เรายิง Gatling Beam เนี่ยศัตรูเนี่ย หากยิงใส่เราระหว่างที่เราใช้ Gatling Beam อยู่เนี่ย มันจะป้องกันให้หน้าเองครับจะป้องกันทางหน้าเองแต่ไม่สามารถป้องกันฟันได้นะครับข้อเสียมันครับต่อมาครับ หุ่น Unicorn ที่ต่างคนรู้จักเนี่ยจะต้องมีโหมด NTD หรือก็คือโหมด Destroy Mode นี่ครับหรือคือ Unicorn หลับไหลนี่ครับจริงๆผมจะเรียกว่า Unicorn หลับไหลดีกว่าหรือว่า Unicorn ตื่นขึ้นผมก็ไม่รู้นะมันจะเรียกยังไงดีครับมันเรียกได้2แบบตื่นนะครับนั่นก็คือกด skill 2มันก็จะทำการตื่นนะครับหรือคือเปิดโหมด NTD นั่นเองครับ หรือคือ Destroy Mode ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะกลายเป็นเข้าสู่โหมดกันดั้มนี่เองครับคือถ้าเราเปิดออร่าเนี่ยมันจะ stun เองครับทุกด้านไหนนี่เองครับแต่นอกจากถ้าศัตรูมันป้องกันนะมันจะไม่ติด stun เองครับระหว่างที่เราแปลงร่างอยู่ในขณะหนึ่งชั่วหนึ่งจนเวลามันจะหมดเนี่ยที่ใช้ funnel เนี่ยจะไม่ส่งผลต่อเรานะครับแล้วมันจะสวนกลับไปหาเจ้าของด้วยครับถ้าอย่างเช่นก็คือศัตรูเนี่ย เอา funnel เนี่ยจะยิงใส่เราแต่เราเนี่ยเปิดร่าง NTD อยู่เนี่ยมันจะสวนกลับหรือก็คือมันจะไปยิงใส่ศัตรูแทนมันจะยิงใส่ศัตรูมันไม่ได้ยิงเรามันจะยิงใส่ศัตรูนี่ครับ ก็เอาง่ายๆนะไซโคเฟมันเป็นอาวุธที่เอาไว้สำหรับควบคุม funnel อ่ะเหี้ยแล้วมึงดูดิสีแดงแป๊ดขนาดนี้มันก็ควบคุม funnel ฝั่งเขาได้คงไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ย เมื่อหา NTD หมดเนี่ยมันก็จะกลับมาร่างสู่ปกติเหมือนเดิมนั่นเองครับแต่มี skill บางช็อตเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเยอะนั่นเองครับเรามาดูกันว่ามี skill อะไรบ้างที่เปลี่ยนไปนั่นเองครับการโจมตีของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองครับเรามาดูฟันปกติ นี่ฟันปกติก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับจะเป็นใช้ B Saber ละจะเริ่มใช้ B Saber จากหมัดจากแบตจาก
ยังเกเรทุกครั้ง
ฟันข้างครับ แทงครับก็จะประมาณนี้ครับโอเคได้ฟัน ก็จะประมาณนี้ครับมีฟันถ้าฟันแค่นี้ครับระหว่างที่เราเปิดโหมด NTD เนี่ย skill 2เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับจะกลายเป็นจากบีแบบมีมเป็นประมาณนี้ใช่ไหมจะกลายเป็นมีมยาวครับ มันจะกลายเป็นมีม snipe หรือก็คือมันแล้วก็จะแรงด้วยจะแรงกว่ามีปกติอย่างนี้ครับ เรามาดูว่าค่า combo บ้างครับ combo แรกครับ beam แล้วก็ หัวปีแล้วกันไอ้เหี้ย เอ้ยหรือจะมีมาบ้างอย่างนี้ก็ได้ครับ มีอย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ได้ครับ ไม่ก็อีกแบบหนึ่งครับมีแมงน้ำแล้วก็ถอยหลัง ก็ได้นะครับ ต่อไปครับฟัน แล้วก็ยิงนะครับหรือก็คือใช้บาซูก้ายิง skill 1นี่เองครับแค่นี้แหละ combo นี้เนี่ยจะต้องใช้ร่างของ NTD เท่านั้นเองครับนั่นก็คือฟัน แล้วกด skill 1จะเป็นการฟันหมุนตัวนี่เองครับ combo นี้ก็เหมือนกันครับ combo นี้ก็ใช้ NTD เหมือนกันนั่นก็คือฟัน แล้วก็ยิงนี่เองครับ เรามาดูการทิกเล่นของผมบ้างนะครับก็คือคอมผมเนี่ยก็คือ skill 2เนี่ยหมุนรอบตัวครับคือทำไมผมต้องทำอย่างนี้ครับเพราะว่ามันจะทำให้เราหมุนไวขึ้นเองมันจะไวกว่าเพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ยมันจะ delay นิดหน่อยครับเราอาจจะโดนเป็นเป้านี้ก็ได้เองข้อเสียนะครับแต่มันก็มีวิธีหนึ่งที่จะได้ยิงด้วยก็คือประมาณนี้ ยิงแล้วก็ไปอย่างนี้เลยนี่ครับ ยึบอย่างนี้เลยแต่สมมติเราจะทำอย่างนี้หมุนตัวให้ไวขึ้นประมาณนี้แหละหมุนตัวให้ไวขึ้นแล้วก็พุ่งไปด้านหน้าครับเราจะไม่ได้เปลืองไอ้อะไรนะเปลือง energy นะครับเนี่ยประมาณนี้เลย ส่วนมากเขาจะได้อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเปลืองอะไร energy เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากที่ผมเล่นเนี่ยก็คือประมาณนี้ยิงฮึบยิงฮึบ ประมาณเนี้ย เพราะว่าตอนที่เรากำลังเป็นร่าง Unicorn อยู่เนี่ยผมคิดว่าร่าง Unicorn เนี่ยเน้นยิงมากเลยครับเพราะว่า ตัวมันเนี่ยบวกระยะใกล้ไม่เก่งครับเพราะโดยที่ว่า มันมีแค่ท่าบล็อกไงมีแค่ท่าบล็อก เนี่ยประมาณนี้เลย คือเราก็ต้องเล่นจู๊ด้วยนะจนกว่าร่าง NTD จะมาเนี่ยครับหรือคือรอโหลด NTD มาให้เอง combo สำหรับผมนะอีกแบบหนึ่งก็คือ ฟัน ยิง แค่นี้แหละ combo อีกแบบหนึ่งก็คือ combo รวมนั่นเองครับหรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับ มือต้องไวหน่อยนะก็คือ มีแม่น้ำ เนี่ย จะได้มันจะโดนได้2รอบนี่เองครับเรามาดูท่าไม้ตายกันบ้างครับ ชอบชิบหายเลยท่าไม้ตายนี้ไอ้เหี้ยเรามาดู rune ที่ผมจัดกันครับ rune แดงเนี่ยผมจะจัดเป็นไอ้อะไรนะไอ้เรียกว่า energy ครับให้มัน energy ขึ้นนะครับเยอะขึ้นเพราะว่าเราจะได้จุกบินจุกบินจุกจนกว่าไอ้เจ้าร่าง NTD ใหญ่จะมาเนี่ยครับที่2เนี่ยผมแนะนำเนี่ยให้เอา ยิงแม่นเองครับเพราะว่า Unicorn ต้นเกมเนี่ยเราจะต้องยิงยิงยิงรอจนกว่าร่างนั้นจะมานะครับถ้าศัตรูมาใกล้เราก็ฟันเลยเราก็ฟันแบบให้มันไปไกลๆเราอ่ะเนี่ยแนะนำให้เป็น5ฟันครับเมื่อเราเข้าร่าง NTD แล้ว5ฟันแนะนำผมไม่ให้ใช้ไอ้เจ้านี่นะครับเพราะว่าเอาไอ้เหี้ย หุ่นยนต์เป็นกันดั้มของ Unicorn ทั้ง3เลยนั่นเองครับก็คือแฟนชีกันดั้มจีบรุ่นอะไรวะก็สุดท้ายก็ Unicorn Gundam นะครับเดี๋ยวจะ ไปหนึ่งหนึ่งกับคนอื่นนั่นเองครับ เซิร์ฟไปเซิร์ฟไปบันดีอุ้ยเชี่ยอะไร
では、
เปิดมาก็เจอของหนักเลยสัตว์สไตล์ฟรีดอมหนักมาก
いってらっしゃいませ。
自信とか覚悟なんてない。だけど
จะได้ไหมวะจะไหวไหมเนี่ยคำถาม
どうやら最後まで
ตัวนี้ก็อย่าอยู่ใกล้มันตัวนี้แนะนำอย่าอยู่ใกล้มันแล้วอย่าให้โดนดาบด้วยถ้าโดนดาบคือเราจบ
剣を収めるつもりはないのです。
下がれよ。
โอ้โดน
外さない。
ก็ผมตั้งป้อมได้ เปิดโอเคไปมากก่อนเลยครับผมจะสไนมัน ไม่โดนนั่นไง มันรีบบินมาเลยเฮียกูรู้ว่าเฮีย โอ้ยโดนดิ นอนก่อนนอนก่อน นี่ไงเอ้ยบล็อกทันว่ะ บล็อกเฮ้ย
どんな理由があったって人の命を奪うのは良くないんだ。
ฟัน โอเคร่างผมจะหมดละกระตุกอะไรวะ ไอ้ดีนะ
外さない。
ไอ้เชี่ยแม่ง มาหมดแล้วไงวะ
この
ปัด ยิงแม่งเอาเหี้ยมันอันนี้ เหลืองอยู่
外さない。
ไป กูต่อยอย่างเดียวเหี้ยกูวิ่งแล้วกูชิงแล้วเหี้ย เปิดไปมากขึ้นมาละ
どんな理由が
เอา
人の命を奪うのは良くないんだ。
กูฟันเราตอนล่างนี้เอาเชี่ย เฮ้ยเชี่ยแก๊งนี่มันแก๊งกลุ่มเอสพีทั้งนั้นเลยนี่หว่าไปเปิดตีแล้วมันเปิดตีแล้ว โอเคตีมันตีโอเค
あんただけはこの
โกรธโหนว่าจะได้ไม่ได้ อย่าไปเลยอยู่จัง ยิงมันเลยอยู่จัง เอามันเลยให้ผู้การภูมิใจ
人の命を奪うのは良くないんだ。
ให้บานาผู้การบานาภูมิใจแล้วไหนวะไอ้เหี้ยไม่เห็น ไอ้สไปฟรีดอมเลยเหี้ยไหนวะเจ ยิงแม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูชิงไรไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหายละโดนครับสโลว์เยอะ นอนกันดีกว่า เอา ไปดีนะโชคดีนะมันโดนไอ้นี่ ครับโลครับ เล่นบ่อยอยู่แล้ว SP สัตว์ เล่นใน SP ด้วย ชิบหาย
負けたのか。
ยอมแพ้สินะนั้น
力になれなかった。
คุณช่วย <laughs> ลืมไปหรือเปล่าว่ากูเป็นเกย์ คุณจะประกอบของที่มึงชอบมึงพวกมึงตีกันไง ไม่ไงแอคหน่อย ปิ้ว ซุปเปอร์นั่นน่ะไอเจฟรีดอม โอ้โหมาสู้กันมานี่เลย ตามในเรื่องมาแล้วเซกาเอวะโบคุโดแอก
この
โปโรชิโนซากาเตะ โอ้ยเหี้ยรอมันยามันหมดก่อนดีกว่าไหม โอมา สารกาเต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 อ้าว
大切なものすべてを守ってみせる。
ตายก่อนทำไมเนี่ย อะไรไอ้กันดับที่หายบินเลยกู
なんで
ไม่เหมือนในการ์ตูนเลยว่ะ
遊びなもんか。
เกือบไปแล้ว โอ้ยเหี้ย ไอ้คนพระเอกเทพไอ้สัตว์ หล่อคิดว่าหล่อคิดว่าหล่อนักเหรอหล่อนักหล่อนักหล่อนักเหรอหล่อนักเหรอ อุ้ยโดน กูโดนเผา กูไม่ใช่ไก่ย่างไอ้สัตว์ กูคือ
どんな理由が
อย่าทำน้องไอ้สัตว์อย่าทำน้องอยู่จางกู
人の命を奪うのは良くない。
ไปเลย
この分からずや。
ยูนิคอร์น
どんな理由が人の命を奪うのは良くないんだ。
บอกแล้วไงล่ะอย่าทำน้องอยู่จัง กว่ายูนิคอร์นจะโชว์ฟอร์ม โอ้ แต่อย่างนั้นเราก็ได้เบียวดิสตินี่นะ